สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่กำลังรับชม ช่องของ กับผมนะครับกวีสะเราะกราว ขอบคุณหลายๆนะครับที่กดติดตามกัน เขาไปเบื้องล่าสุดนี้นะจะรู้สึกว่า เกิน เกินห้าร้อยแล้วมั้ง ขอบคุณหลายๆนะครับช่องน้อยๆเฮ็ดพอได้ ม่วนได้ซื่น มื้อนี้ครับถือโอกาส มาเฮ็ดคลิป ถือว่า เป็นโอกาสดีครับเพราะว่าบ่ได้ลงโดนเลย ข้าแต่ไปขึ้นเวรครับเฮ็ดงานบ่มีเวลามา มาก็แป๊บๆบ่ได้เฮ็ด มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปครบรอบสองปีเนาะที่ผม กับภรรยาได้มาลงเหือลงแฮงเฮ็ดหม้องนี้ มาเบิ่งกันครับว่ามีหยังเพิ่มเติมแปลกใหม่ ขึ้นไปหรือเปล่า ไปครับ นี่เป็นต้นมะกรูดครับ เพาะเม็ดไว้แต่ หลายปีแล้ว สองปีแล้วตัดแล้วตัดอีกมันใหญ่ ว่าสิได้เอามาลงครับ สามต้น ก็คือเป็นมะนาว สามต้นคือกันครับ เอามาลง อาจจะได้ประมาณเดือนหนึ่งแหละความจะออกยอดใหม่ น่าจะรอดอยู่นะครับเบิ่งทรง นี่ก็เป็นสระ นะครับขุดไว้ เลี้ยงปลา ลงได้สองปีคือกันครับ ขุดได้ปีแรกพอน้ำมา ก็ลงเลย ขนาด กว้างสิบห้าเมตร ยาว สามสิบห้าเมตร ความลึก อยากได้ห้าครับ แต่ขุดไปได้สี่เมตร มันก็เป็นดิน ตับหมูรถเจาะบ่ลง ก็เลยได้สี่เมตรครับความลึก ด้านข้างๆก็จะเป็น หญ้าแฝกครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ขุดแล้ว กันดินทลาย ได้ฝั่งหนึ่งครับฝั่งหนึ่งก็บ่ค่อยได้ปานใด แต่ยังดีได้ตะไคร้ครับซอยอีกแห่งหนึ่ง แล้วก็จะมีพวก ปุ่นบางยักษ์ขึ้นมาเลย เห็นบ่ครับ บางยักษ์นี่เป็น ปลาบึกครับ ลงไปหาตัว ส่วนมากตัวยาวส่ำ เกินฝ่ามือหนึ่งน้อยหนึ่งประมาณสัก แปดนิ้วความยาว ตัวละแปดสิบบาทครับ ลงในประมาณ ปีครึ่ง ตอนสร้างเฮ็ดเรือน ให้เพิ่น ตึกแหครับ ให้เพิ่นตึกตัวหนึ่ง ตกมาได้ใส่ประมาณสี่กิโลเกือบห้ากิโลครับ แต่เนื้อยังบ่ทันแซ่บปานใดครับ เนื้อมันยังพลอยอยู่ เนื้อมันยังนิ่ม ปลามันยังถือว่าน่าจะเป็นปลามันยังอ่อนอยู่ครับ มันก็เลย แต่ก็อะแซ่บใช้ได้อร่อยอยู่ ส่วนด้านข้างก็จะมีพวกไม้ยืนต้นคือกันครับ ต้นประดู่ ประดู่จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ มีประดู่แทรกกับบักม่วง เป็นไผ่ข้างหลังสองกอสามกอ อันนี้ก็เป็นพะยุงแทรกกับบักม่วงครับ มีดอกจานสองต้น อยู่ทางหน้า เอาไว้ถ้าเบิ่งดอก ส่วน เลาะคันรั้วฝั่งนี้นะครับ เราจะลงไว้เป็นยางนา ส่วนฝั่งทางนี้ ก็จะเป็น อ่า สักทองครับ แล้วก็มี น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ เพิ่งเจาะไป สองสามเดือนคือกันครับ บ่อท่อนอก ห้านิ้ว ท่อในหนึ่งจุดห้า เจาะลึก ที่สามสิบห้าครับ สร้างเพื่อว่าน้ำมันได้ พอดีแหละ ก็ถือว่าออกโอเคอยู่ครับ แต่ยังบ่ทันได้ค่อยเปิดใช้การปานใด แต่ตอนทดสอบพอใช้ได้อยู่ แต่สักทองสิงามกว่านี้ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะใหญ่ดีกว่ายางนา นี่ทางด้านหน้านะครับ เป็น ทางสาธารณะ แล้วก็เป็น ทางไว้ให้น้ำผ่าน ยามน้ำมา หลายครับ เพราะว่ามันเป็นทางน้ำเก่า อยู่พู้นพู้น ทางน้ำเก่าเพิ่นแต่โบราณโบราณ มันก็ไหลมาผ่านทางหน้า นี่แหละครับ ผมมาเห็นผมเลยคิดเสียดายน้ำ เลยอยากขุดสระไว้ เสียดายน้ำครับ ยามมันมา มาหลาย เอาไว้เบิดปีน้ำบกลง บ่ถึงศอกครับ เพราะว่าน้ำก็อยู่ดีอยู่ พอฮอดหน้าฝนมันก็เติมแล้วก็ปล่อยให้มันล้นออก ฝังท่อออกท่อเข้าครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็ใส่ตะแกรงใส่ตะกร้าดักท่อไว้ บ่ให้ปลาออก แต่คันมันสิบืนเข้าบืนออกก็แล้วแต่มันครับสิอยู่บ่อยู่ก็ บ่ได้ซีเรียสครับ อยู่ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น ถือว่าปล่อยสู่ธรรมชาติ ข้างหน้าเป็นสระบัวครับ ลงสามสี่สีครับ ซื้อเม็ดมันมา สั่งมาแต่ Lazada แต่บัดงอกมามีแต่สี ชมพูอย่างเดียว สีอื่นจักเสียไปไสเบิด กระสังปลาก็เอาไว้ ขึ้นเอาขึ้นแต่ปีกาย เอาขึ้นแต่ปีกายครับ ลงไว้แต่ปีกายแหมบ่แม่นเอาขึ้น ลงไว้แต่ปีกาย หว่างเบิดฝน ก่อนปีใหม่ก็เอาขึ้น ปลาใหญ่เอาออก เอาวางไว้งัวควายเพิ่นเข้าครับ แล้วไร่แล้วนา เขาเจ้าปล่อยงัว มาแต่ทางหลังเขามันก็มาเจียบมาเตะ มากิน ยอดไม้เบิด กกกล้วยฝั่งนี้บ่เหลือเลยครับ ฝั่งทางต้นสักยังพอเหลือแหน่ อ่ะเดี๋ยวต่อไปสิพาไปเบิ่งด้านหลังกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งครับ ปีนี้ก็ได้เฮ็ด กระท่อมน้อยน้อยหลังหนึ่ง นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้ หญ้ารกแหน่เด้อ บ่ค่อยมีเวลามาตัด ตัดได้เทื่อละฝั่ง ยากนำงานครับ เพิ่งเฮ็ดแล้วหว่าง สองสามเดือนนี่แหละครับ เริ่มเฮ็ดตอน ช่วงต้นปี งบประมาณที่เฮ็ดไปก็ประมาณ สองแสนปลายปลายครับ สองแสนเก้า แต่ว่ายังเหลือเท พื้นซีเมนต์รอบบ้าน นั่นล่ะครับรกรกแหน่ ตัดแหน่บ่ทันแหน่ครับ คาแต่ เฮ็ดงานหลาย โดนโดนว่างเทื่อหนึ่ง ส่วนทางด้านนี้ เป็นพื้นที่ที่ เอาไว้ เฮ็ดนาครับ เนื้อที่ประมาณสี่ไร่ครึ่ง ลงข้าวมะลิร้อยห้า ตอนนี้เขาเอิ้นข้าวหนักครับ มีสองแปลง พู้นไกลๆพู้น อีกแปลงหนึ่ง นะครับเนื้อที่ที่เหลือไว้ ส่วน ทางด้านข้างจะเป็นคลองครับ เป็นคลอง ใส่ไก่ ใส่หมู ผมเอิ้นว่าใส่หมู มันใหญ่กว่าใส่ไก่ ครับหน้าตาคลอง ก็สิเป็นประมาณนี้ ยาวไปพู้นทางด้านหลัง ประมาณสาม ร้อยเมตร ส่วนด้านข้างก็จะลงไม้ยืนต้นครับ หลายอยู่นับได้ ประมาณร้อยกว่าต้น รุ่นใหญ่ๆนี่ ประมาณสองปีครับ ส่วนทางด้านหลังของผมไกลๆพุ่นก็ปีหนึ่ง ครับผมเบื้องต้นก็มีประมาณนี้แหละครับ คร่าวๆ มื้อนี้ฟ้าวแหน่ ค่ำแล้วครับเดี๋ยว สิพยายาม เฮ็ดคลิปลงหลายๆนะครับ ไว้มาฝาก เอฟ ซี วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ